นะคะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะเตรียมไปป่าช้ากันค่ะ เตรียม คันนี้ก็ไปใช่ไหม
ไปคันนี้ก็
ไปขึ้นคันนี้
ไปคันนี้
ไปรถเซนไปไปแล้วมาโก้งคนละขึ้นไปนั่งเขา
เอาไป อันนี้เราขอ
ลูกหลานก็มากันหลายคนเลยนะคะ จากภาพวันนั้นกับวันนี้มันต่างกันนะคะ
คนยังว่าแล้วมันก็สมควรย่าแล้วรักน้องแต่ตอนเมา
จักแล้วอันนี้
บ่เออ
เอากันไม่เอาเลย เงินบาทนะสามสิบสองบาท
อันนี้ห่อนิจานะคะ
โลกเอกก็อยู่นี่นี่คู่มาแล้วบ่
มาแล้ว
คนอยู่ซิโล
อยู่ทางในฉลาหันดิมาชงเห็นชงองค์
แสดงนี่ว่าเมื่อเขาจัดสมบัติ
อืมอาจารย์สมบัติ นี่คู่
ยาสนามเงินเลย
เออยังไงพ่อ
ตามไหนนะถามลุงตามก่อนลุงตาม
ถือเป็น
เอาไว้ซะก่อนไปวางไว้นะ
เบิ่งแล้วจะไฟดับแล้วบ่
เออมันยังฮ้อนอยู่ได้
เก็บใส่แยง
เอาเสียงโจ๊กมาเทมึง เอาเสียงโจ๊กเทมึงเอาไว้ซะก่อน
เออใช่มัน
ร้อนอยู่ เราต้อง
มันจะได้หมด
นี่แม่นน้ำเขาเราได้เมื่อเอามาตื้อมีบอกว่าจะย่างน้ำกันละมีพ่อ
มันร้อนแล้วมันไม่ได้หลายวันเท่าไหร่
แล้วน้ำโฮดเอาบ่จ้ะ
เอาเรามานอนอยู่ฉันเด็ด
เย็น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 
นั่นแหละคือว่าต้องไปเอาน้ำมาอีกอะน้ำที่เรามาหม้อ
นี่เรียกน้ำท้านี่
แล้วเมื่อเอาอีก
อันนั้นนี่น้ำทา
ร้อน
พี่น้ำ
เอามาตั้ง
ตาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแห้งนี่ก็มาเขาเรียกว่าอะไรนะตาเขาเรียกว่างานอะไร
โอ้
งานอะไร
อ่าเก็บดู
อ๋อ
ครบสามารถเก็บดู
เก็บกระดูก
เออนิมนต์พระซักอนิจจา
อ๋อค่ะ
ให้มันติกาบังสกุล
อ๋อค่ะ
แล้วก็เอาดูเข้าธาตุ
อ๋อจ้ะ
เย็นนี้ก็จะมีการสวดมันติกาบังสกุล แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็มีมีตักบาตร
อ๋อค่ะค่ะ
ถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็เสร็จพิธี
เสร็จพิธีโอเคค่ะ ขอบคุณตามากเลย ประเพณีบ้านเราก็ทำแบบนี้แหละเนี่ย
สามมือไฟไฟยังมีหมอดเนาะโอ้ เออ หมอดเอาหมอดเอา
เอาไข่เฮ้ย
มาบังก็เลยเบิ่งเลขครับ
เอาเอาไข่เอาไข่ใส่ก็สุกแล้วนี่
หมดใจเอา
เด็ดป่านน้ำฮ้อนถึงเก่าเนาะ
กว่าอีกบ่
โอ้มันฮ้อนแต่เดือดเก้าบ่ไอ้ ไหลไปหาเจ้าหรอก
ไอ้เนาะเขาเป็นยาเนี่ย
ไม่
พอเห็นเป็นเขาต้องขับ
เออจอเดียว โอ้ยดำมันจะมาเลยจะมือเด้
หาไม่จอยก่อน ไปหาไม่อ้วนก่อน
บ้านหัว บ้านละหาด
นี่นะคะก็พระอาจารย์นะคะ ก็จะเก็บก่อนนะคะ เก็บกระดูกก่อน จากต่อไปก็จะเป็นญาติพี่น้องลูกหลานนะคะ เก็บ
โอ้กระดูกอยู่นู่น
ที่ขาวๆก็จะเป็นกระดูก
เก็บก่อน
ส่วนมากมันจะอยู่ข้างบนข้างล่าง
เราจะไม่ใช้มือนะคะ
โอ้อยู่ฝั่งนู้น
เก็บกระดูกเราจะไม่ใช้มือนะ
ใช่
เราจะคีบเอา
เพราะว่า ทางเราจะถือ
ใช่
ถ้าเก็บกระดูกนี่คือต้องใช้ไม้นะคะ
จ้ะ
คีบนะ ก้านกล้วยนะคะคีบนะเพราะว่าเขาบอกว่า
ใช่
ถ้าเราใช้มือนี่มันจะทำให้มือเราร้อนนะคะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
ใช่
ความเชื่อ นี่นี่นี่ช่วยกันเก็บทีนี้
นะลูกหลานเก็บอันนี้ให้ลูกหลานเก็บมาทีนี้
ร้านเก็บ
เอาใส่ละ
เอ๊ะเป็นยังไงจ้อยนะเออ
เป็นนะยาว่ามันเอามือ
เออนั่นแหละ
สิเลย
เออเก็บเสื้อแยงเลยเฮ้ยแล้วยังล้าง
เอาเขาไม่ได้ชงอ่าน
อันนี้คู่เก็บก้อนแล้วบ่
เก็บแล้ว
เก็บแล้วแล้ว คนว่าข้าคุยอยู่
มามาพี่
นี่บ้านนี่ก็แม่นบดนี่อยู่เครือเจ้านุ่มนี่
คนถือถุงแยงอะนางอยู่ซื่อๆเสีย
เขายังละยังไปดิ
เอ
ไฟลายนั่นเลย
ย่างไปย่างมา มันละหะละเขาสิละ
แน่นอน
เอาเผยยังไม่นั่งอ่ะ เอาเนี่ยเอาคีบแล้วบอก
มา ไปเยอะเนี่ย
ตุ้มโฮมเก็บกระดูกยายอุ่นนะคะ วันนี้ บรรดาลูกหลานชาวกกอก
ต้องหูห้อง ต้องฝัน คันได้บดฝันเนี่ย ไม่ได้เลยหูห้อง
เอาเผยโชคดีเอา
โอ้ยเดี๋ยวคนขี้ไปหลายคนเนาะ
คนที่พลายเป็นแยงเลยแล้วนะได้ถือแยงฟาง
เอ๊ะกันเฮ้ยไอ้มาเลยนะ
เบิดข่าวๆนั่นน่ะ เลขสิบเอ็ดตัวนี้นะนี่
โอ้เลขสิบเอ็ดเลยมันนี่
แถวอยู่ทางพี่เฮ้ย แถวอยู่
อาแม่ พอเห็นแฮวแฮวต้องอยู่แถวนี้แหละ
อยู่พี่แถวน่ะ
เอาไว้เลยถ้าถ้าลูกหลานเจอน่ะเก็บไว้เลย ฟันน่ะ
เออแฮวน่ะอยู่ดอนเทิงพี่ไม่แม่นอยู่พุ่น
เออทางพูนน่ะตีน
ตีนเล่าทางนั้นน่ะพ่อแอมน่ะ ตีนนั่นน่ะตีทั้งโบทั้งสติงนี่ หาเมื่อ
เออแม่นหูนะทางนี้
ตุ้ม
เราก็จะล้าง
มันรู้เหรอ เลดบ่
เลขเลขเงิน
เลดเงินบ่
อืมเราไปซื้อนะกลมๆนะ ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ
เราไม่หายเลย
แต่มันไกลนะ แต่เก้าแล้วเราเสื้อ
เดี๋ยวยังหาอยู่
ฝุ่นนะ
นี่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 เอาเลยนี่นี่